สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมกันตนัทลู่ทางเจริญครับ
ค่ะวรัตมาลู่ทางเจริญค่ะ
ก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์หม่า
ค่ะ
ครับ
มีประสบการณ์ฮวงจุ้ยอะไรยังไงครับ
ก็เรื่องเคสเหวินช่างครับ ก็คือตอนแรก หาคอนโดบ้านวัว ก็พยายามหา ก่อนหน้านี้คือยังไม่ไม่ได้ทำเคสเหวินช่าง ก็ หาเท่าไหร่ก็หาไม่ได้ ไปเชิญอาจารย์ไปตรวจ ก็อาจารย์ให้ให้อยู่ได้ แต่ว่าเจ้าของเขาไม่ให้เช่า ครับ ก็ทางทีมงานเขาก็เลยแนะนำว่าให้ตั้งเคสเหวินช่าง ก็เลยไปตั้งเคสเหวินช่าง แล้วก็ ไปได้อีกที่หนึ่ง แล้วก็ เชิญอาจารย์ไปตรวจใหม่ ก็ได้อยู่ แล้วก็เจ้าของเขาให้เช่า
อืม
ก็ประมาณนี้ครับ
อ่า
ค่ะแล้วทีนี้คือไปหาคอนโดค่ะที่แรกที่หาก็เชิญอาจารย์ไปตรวจอาจารย์ให้ให้ผ่านอาจารย์อนุญาตให้อยู่ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเจ้าของห้องเขาไม่ให้เช่า
อ๋อ อ๋อ
ค่ะแล้วทีนี้ก็เลยมี ทีมงานแนะนำให้ลองตั้งเคสเหวินช่างที่บ้านดูอะค่ะ
คือสรุปว่าตอนเราอยู่บ้าน
ค่ะ
แล้วเราอยากหาคอนโด
ครับ
ตามวิชาที่อาจารย์สอน
ค่ะ
ครับ
ที่แรกที่ได้ ห้องได้ทิศได้อะไรได้แต่เขาไม่ให้เช่า
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทีมงานก็เลยแนะนำว่าลองไปตั้งเคสเหมือนช่างที่บ้าน
ให้ตั้งเหวินช่าง ครับ
แล้วเดี๋ยวจะได้เอง
ค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าได้จริงๆ
ค่ะ
อืม อืม มันก็อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะ
อืม
ก็
ก็อย่างมีอีกกรณีหนึ่งคือหนูมีตั้งเคสเหวินช่างไว้ในห้องนอนนะคะ ก็ เรื่องผลการเรียนก็รู้สึกได้ว่าผลการเรียนดีขึ้นนะคะตอนสอบได้คะแนนเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ้าวเราก็ตั้งใจเรียนมากขึ้นเราเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่า
ไม่ค่ะแบบตัวเองทำตัวเหมือนเดิมมากเลย
อืม
<laughs> อันนี้คือเป็นวางวางเหมือนเป็น เป็นทิศเหวินช่างค่ะเป็นทิศสี่อะค่ะ
อ๋อ อ่าอ่า
ทิศเอส อี
ดูเหมือนเป็นคนรุ่นใหม่ทั้งคู่เป็นพี่น้องกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นคนรุ่นใหม่กันทั้งคู่อายุยังไม่มากทำไมมาสนใจเรื่องฮวงจุ้ยฮะ
ก็ ที่สนใจท่านอาจารย์ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็รู้จักเรื่องฮวงจุ้ย รู้จักอาจารย์ฮวงจุ้ยมา แต่ว่า พอได้มาลองเรียนกับของอาจารย์ครับ ก็เหมือนวิชาของอาจารย์เนี่ยมีเหตุมีผล สามารถรู้ได้ว่าเพราะอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้ แล้วก็เหมือนกับ เรื่องของดวงชะตาคนด้วยที่จะทำให้คนประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ ถึงต่อให้ดวงชะตาคนดีเนี่ย แต่ว่าไปอยู่ในที่ที่ไม่ดีก็ไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดี
ก็อย่างหนูตอนเด็กๆก็คือเหมือนที่บ้านก็จะมีแบบ เป็นเชื้อสายจีนนะคะก็จะมีการมีเชิญอาจารย์ฮวงจุ้ยมาเป็นธรรมดาอยู่แล้วอะค่ะก็แบบตอนเด็กๆก็มองอาจารย์ฮวงจุ้ยคนอื่นก็จะแบบ สงสัยอะค่ะว่า ทำไมเขามาเหมือนว่าเขามาทำให้เรารวยทำมามาทำให้เราดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ทำไมเขาถึงไม่รวยทำไมตัวเขาเองไม่รวยอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ
อืม อืมอืม
สงสัยมาตั้งแต่เด็กก็แบบแต่หาคำตอบไม่ได้เขาก็จะบอกว่าเป็นเพราะว่าดวงชะตาคนไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่พอมาเจออาจารย์หม่าแล้วแบบ อาจารย์อาจารย์ทำทำตัวอาจารย์เองให้ให้ศิษย์เห็นก่อนนะคะว่า มันมีจริงนะมันสามารถทำได้จริงๆค่ะแล้วแบบอาจารย์ลองวิชากับตัวเองก่อนที่จะมาให้ศิษย์ก่อนเสมอ
อืมอืม
ก็เลย เชื่อค่ะ
อืมอืมตั้งเป้าไว้สักเท่าไหร่ฮะ
ก็ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ
อืม เป้าหมายของการทำฮวงจุ้ยของเราจริงๆแล้วคืออะไร
ก็ อยากให้ชีวิตดีขึ้นอยากให้ประสบความความสำเร็จในชีวิตมากกว่านี้ครับ
อืม
ก็คงอย่างที่ทุกคนหวังอะค่ะก็คงอยากจะรวย
อืมอืม
<laughs> อยากจะรวยอยากแบบมีหน้ามีตามีงานที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่กำลังดูดู ดูเราอยู่ณตอนนี้ อาจจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือเป็นคนที่กำลังจะเริ่มตัดสินใจอยากจะเรียนแต่ยังไม่รู้จะเริ่มตรงไหน
ค่ะก็ จริงๆแล้ว ฮวงจุ้ยก็เป็น ไม่ไม่ถือไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากเกินไปที่จะเข้าใจอะค่ะคือส่วนตัวหนูคิดว่า เส้นทางที่คนเราจะเดินนะคะระยะทางของแต่ละคนบาง ระยะทางมันเท่ากันนะคะกว่าจะถึงจุดหมายของแต่ละคนแต่ว่า ถ้าเกิดเรารู้ว่าทางไหนมีทางลัดมันก็น่าจะถึงจุดหมายได้เร็วกว่า
อืม
กว่าการทางเดินปกติ ก็น่าจะประสบผลสำเร็จได้เร็วกว่าถ้าเรารู้รู้ทางลัดอะค่ะ
ทางลัดที่ว่านี้อยู่ตรงไหน
ก็น่าจะอยู่ที่นี่ละค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงอาจารย์หม่าไหมครับ
ก็ต้องขอบคุณท่านปรมาจารย์ ครับที่ได้ เอื้อเฟื้อ มีเมตตาแก่ลูกศิษย์ทุกท่าน ทุกคนครับที่ได้เปิดให้สอนวิชาฮวงจุ้ยสอนเคล็ดลับครับ
ค่ะก็ ก็ก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะว่าถ้าไม่มีอาจารย์ก็คงจะ ป่านนี้ก็คงจะอาจจะแย่กว่านี้หรือ ซึ่งก็น่าจะแย่กว่านี้ <laughs> ก็แบบ ค่ะอาจารย์มีเมตตามากนะคะแบบ แล้วมีบางคนเข้ามาคิดไม่ดีแต่อาจารย์อาจารย์ก็ไม่โกรธ
อืม
ก็มีเมตตาสูงมากจริงๆค่ะ
ตั้งใจจะเดินทางลัดที่อาจารย์เตรียมไว้ให้
ค่ะ
ต่อไป
ค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ